ไหน Frey Today ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้น้องเฟย่าอยู่ที่ไหนคะ
8WACafe เหมือนเดิมค่ะ
8WACafe เหมือนเดิม วันนี้วันหยุดใช่ไหมคะ ก็เลยมาเล่นทรายที่8WACafe เหมือนเดิม เมื่อกี้ทานอะไรไปคะ
เป็นไฟค่ะ เขาจะมีเครื่องเล่นใหม่แล้วอะค่ะ เขาเป็นเครื่องเล่น ที่อะไรอะคะแม่ เครื่องเล่นอะไรอะ
เป็นเหมือนที่เตะบอลเล็กๆอะค่ะ แต่คุณแม่เรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกัน คุณแม่ก็ไม่รู้ เมื่อกี้น้องเฟย่าเล่นไปแล้ว แต่คุณแม่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ ก็ไปเล่นของเล่นข้างบนมาแล้ว แล้วก็ลงมาเล่นทรายข้างล่างใช่ไหมคะ
หนูกำลังขุดหาที่แบบทรายแบบ
นี่นะคะ แดดร้อนแต่ก็อยากมาเล่นทรายนะคะ คุณแม่ก็เลยหยิบร่มมาจากที่คาเฟ่เนี่ยแหละเขามีร่มให้นะคะ ก็ได้เอามากาง อยากจะเล่นทรายแล้ว
แม่หนูจะกบแล้วนะ กบ
จะกบอะไรคะ
หนูจะกบลูกบอล
กบลูกวาน กบลูกวานให้แม่หาอีกแล้วเหรอ ไหนลูกวานอะไรเอ่ย
ลูกบอลที่หนูกลัวคนตุก
วันนี้ทำไมได้มา8WACafe อีกรอบหนึ่งคะ เพราะอะไร
เพราะว่า ไม่รู้ค่ะ
เพราะไม่รู้ เพราะแม่สัญญาว่าพาไปแคสงานแล้วถ้าทำได้ แม่จะพามาใช่ไหมคะ น้องเฟย่าไปแคสงานมานะคะ แล้วก็ แม่สัญญาว่าถ้า ท่องบทได้ ถ้ากล้าไปแคสงานให้แม่ก็จะพามา8วา แต่ว่าจริงๆว่าจะแวะว่าตั้งแต่วันนั้นแล้ว แต่ว่าก็คือน้องเฟย่าง่วงนอนด้วยใช่ไหมคะ ก็เลยไม่ได้แวะ ก็เลยเข้าบ้านเลย นี่แม่ก็ปล่อยให้เล่นไปก่อนนะคะ นี่ตอนนี้เขาแดดร้อนมากเลย นี่รอบนั้นที่เรามาพี่เขาทำศาลาริมน้ำตรงนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จ ว่าจะมา นึกว่าจะมาแล้วได้มานั่งศาลาตรงนี้ริมน้ำนะคะ แต่วันนี้ก็อดไป เดี๋ยวต้องรออีกรอบหน้าให้พี่เขาทำเสร็จก่อน ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านของน้องเฟย่าค่ะ เป็นสนามเด็กเล่นพอดีเลย อยู่ตรงศาลานะคะ น้องเฟย่าก็เล่นสนามเด็กเล่นก็มองมาก็เห็นตรงคาเฟ่ตรงนี้พอดี
จ้า
นี่เล่นคนเดียวนะคะ ไม่มีเพื่อน
Uh-oh.
ก็เล่นได้ อยู่บ้านก็เบื่อเบื่อ นอกจากหากิจกรรมทำแล้วก็ต้องออกมาข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็เลยพามาเล่นทรายตรงนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยเพื่อนๆก็เลิกเรียนแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆที่สลับกันเรียน พรุ่งนี้ก็ต้องไปเรียนอีกวันหนึ่ง แล้วก็หยุดนะคะ
มาหาได้เลย
น้องเฟยทำอะไรคะ ฝั่งลูกบอลใช่ไหมซ่อนลูกบอลให้คุณแม่หา
ก็ เดินไปที่
เดี๋ยวแม่จะหาลูกบอลก่อน
แม่ต้องขุด
เอ๊ะน้องๆเห็นไหมตรงไหนที่มีลูกบอลบ้าง ตรงนี้แน่เลยนี่ไง น้องเฟยซ่อนไว้กี่ลูกคะ ว้าว นี่แม่หาเจอหมดเลยอ่ะ นี่ด้วยใช่ไหม นั่นไง หมดยัง
เดี๋ยว
หมดยัง
ตอนนี้ตรง
นี่ไง ใช่ไหมคะ
ใช่
หมดยังคะ
ปุ๊ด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  ปุ๊ด ปุ๊ดตรงนี้แน่
มีเต่าด้วยเหรอ
เต่าด้วย นี่จำทะเลค่ะ
เจอไหมคะ เจออีกไหมคะ เจอไหมอ่ะ ซ่อนเองค่ะไม่เจอ นี่กำลังหาของเล่น ซ่อนเองหาไม่เจอนะคะ เหลือตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งใช่ไหม เจอยังคะ เดี๋ยวน้องเฟย์ซ่อน น้องเฟย์ซ่อนลูกบอลอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวคุณแม่นับ1 ถึง 10นะคะ
หนูซ่อนไว้ลึกอะตุ๊กตา
เดี๋ยวซ่อนลูกบอลอีกรอบนึง เดี๋ยวคุณแม่จะมาหา ไปดูบ่อปลาไหม ไปดูปลาไหม
หนู ไป ดู บ้าน
มีเป็ดด้วยค่ะ
ตามอยู่เลยอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ทำอย่างนั้น
ตอนนี้คืออะไรอะคะแม่
แปลงผักค่ะ
แปลงผัก
ใช่
ตรงนู้นอะ
ไปดูเป็ดสิป่ะ
ปิด กับ
<laughs>
เฮ้ยมีไก่ด้วย
มีไก่ด้วยเหรอคะ ไปดูเขาเฉยๆไม่ไล่เขาลูก
กับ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 
เฮ้ย เขาไม่นี่หรอกลูก เขาอยู่เฉยๆ เขากลัว น้องเฟย่าวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกจ้า
อ่ะฝากคลิปด้วยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดนี้ด้วย โอ้โห ใหญ่ ใหญ่มากไปมาเป็นก้อนเลย ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ